เบื่อคำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจกันนะคะ คุณกับแฟนของคุณเนี่ยอาจจะมีประเด็นในเรื่องของคำพูดก็ได้นะ คนที่มาเลือกเด็กที่สอง เป็นแฟนกันอยู่นั่นแหละ จริงๆก็รักกันแหละ แต่ปากคอเนี่ยเราะร้ายไม่มียอมกันเลยนะคะ อีโก้ทั้งคู่จัดเต็ม อืม เนี่ย มีมีมีคำพูดที่ทำให้ทิ่มแทงกันและทำให้เสียใจเสียความรู้สึกต่อกันมากๆคือคือ Nine of Swords ตรงนี้นะ อืม ขอขยาย Nine of Swords หน่อย ความรักมันจะไปต่อได้ไหมเนี่ย อืม The Tower อ้าวเพิ่งจบแล้ว อาจจะดีลกับต่างชาติหรือเปล่า คนอายุน้อยกว่านะคะ คนไกล คุณมีความรู้สึกว่ามันคงจบแล้วมั้งนะคะ แต่ไพ่มัน reverse นะ Tower มันเหมือนกับว่ายังไม่จบ แต่คุณมีปัญหากันแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ได้ energy นี้นะอืมถ้าคนคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีปัญหา ก็แสดงว่าไปเลือกกองอื่นนะคะกองนี้ไม่ใช่ของคุณนะ เอาเขาพูดย้ำกันทุกคลิป อันไหนที่มันเราเลือกแล้ว แล้วพอเข้าไปฟังแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ตรงกับ energy ของคุณ ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ของคุณนะข้ามไปก่อนนะคะ เรามีหลายกองหลายกรองรอเรือ หลายกองให้คุณเลือก เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้ไม่ตรงเลยทั้งหมดสามกองก็ไปดูคลิปอื่นนะคะ ได้จะเป็นเอา energy ที่มันตรงกับคุณที่สุดแล้วล่ะ ไปเลือกเอานะคะ เราทำไปเยอะนะคะ เกือบจะ ห้าพัน ห้าพัน วิดีโอได้ละมั้งนะคะ ดูกันให้ตาแตกไปเลยนะคะ ดูฟรีนะคะ แนะนำฟรีนะคะ ช่องนี้ เพราะฉะนั้นอย่าอิน อย่าซีเรียส อย่านอยหมอนะคะ แล้วก็อย่าดราม่าด้วย <laughs> เนาะ เราก็คือปุถุชนคนธรรมดาที่อยากจะให้คุณได้แก้ปัญหาในเรื่องความรัก แล้วเราก็ใช้ไพ่ใช้ไพ่รอเรืออีกแล้วใช้ไพ่ทาโร่ศาสตร์ตะวันตกเป็นสื่อกลางให้คุณเท่านั้นเองนะคะ เป็นแค่ตัวเชื่อมระหว่างคุณกับจักรวาลเนาะ โอเค ระหว่างคุณกับไพ่ค่ะโทษทีแหมจักรวาลเยอะไปเยอะไปไกลไป เนี่ย The Tower กลับหัวใช่ไหม แสดงว่าเรื่องราวของคุณยังไม่จบหรอกนะ คุณอาจจะดิวกับ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดกัน เพราะว่าคุณอาจจะสื่อสารกันแบบผิดพลาด เพราะคุณอาจจะเป็นคนต่างเชื้อชาติศาสนา แล้วมันไม่เข้าใจในคำพูด มันไม่เก็ตอะ คุณเข้าใจไหม เออ พี่ออมมี มี เอ่อ มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะคะ นานแล้วนะ ก็มีคนทำงานดีนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นครูอาจารย์สอนภาษาแหละนะคะ เขามาจีบเราแต่เราไม่รู้ว่าเขาจีบ <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะ เออ เขาก็ให้นามบัตรมานะคะ จนป่านนี้ก็ยังไม่เคยโทรหาเขาเลย ไม่เคยโทรหาเขาแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเราเข้าใจผิดว่าเขาจะให้เราไปเรียนภาษากับเขาอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นอาจารย์มหาลัยมอดังเลยนะคะ มอดังเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ แล้วเขาก็เข้ามาเป็นลูกค้าก่อนนะคะ เริ่มมาเป็นลูกค้าก่อนตอนแรกนะคะ แล้วก็ให้พอครั้งที่สองนี่ก็ให้นามบัตรมั้งคะ เจอเราแล้วให้นามบัตรแล้วก็ เขาเขาก็แนะนำว่าเขาเนี่ย I am single คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยโสด เราก็บอกว่าอ๋อเออโอเคเราก็บอกว่าเรานี่เป็น single mom นะอะไรเงี้ยอืม ก็คุยกันได้สักพักหนึ่งนะคะถามอายุถามงานถามนู่นนั่นนี่ไป แต่สุดท้ายมันจบกันตรงที่จบไม่สวยตรงที่ว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบขี่บิ๊กไบค์นะคะแล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบความเร็วนะอาจจะอาจจะชอบดูบางทีใครถ้าไปติดตาม Facebook จะรู้ว่าเราเอ่อ หมอเนี่ยเป็นคนที่ชอบดู เขาขับนะบิ๊กไบค์ของต่างประเทศเนี่ยดูดูผู้หญิงดูอะไรเงี้ยอย่างประเทศจีนประเทศอ่า อ่าอเมริกาอะไรเงี้ยดูนะคะแล้วก็มาโพสต์ลงมาแชร์เนาะแต่ถามว่าให้ไปนั่งไปซ้อนไปขับไม่ทำนะคะ <laughs> ไม่นะคะเพราะว่าเป็นคนที่กลัวความ กลัวความสูงแล้วก็กลัวความเร็วจริงๆแต่ตัวเองเป็นคนขับรถเร็วนะคะเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เร็วคนหนึ่งทีเดียวตอนนี้ก็กำลังยั้งยั้ง บาทาเหมือนกันนะคะเพราะขับรถเร็วตอนนี้ก็ พออายุมากขึ้นเราก็ไม่อยากจะไป ไปเร็วอะไรมากมันอันตรายนะคะ ไหนๆเดี๋ยวเราก็ได้ตายทุกคนเลยแต่เราไม่อยากจะตายแบบนั้นอืมนี่แหละมันก็เลยเป็นประเด็นนะเล่าว่าให้ฟังว่าบางครั้งการสื่อสารของเรากับคนต่างชาติเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะไม่ตรงกันเขาเขาต้องการสื่อบางอย่างแต่เราเข้าใจอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยอืม นะคะเขาเป็นอาจารย์สอนภาษาภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์นะคะ อืม ของมอดังอ่ะบอกแค่นี้แล้วกัน <laughs> และอายุอานามก็คือแบบรุ่นพ่อเรา <laughs> นะคะคนที่มาจีบก็แบบอายุอานามรุ่นพ่อเราเลยแต่เราไม่ได้มีปัญหานะคะเรื่องอายุไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาระหว่างเรากับเขาแต่มันเป็นปัญหาตรงว่าเราเข้าใจกันผิดนะความผิดพลาดเห็นไหมมันก็ทำให้ให้เรา เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คอนแทคกันต่อหรือนะ ประมาณนี้นะคะก็ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กนี้นะคะคุณดิวกับต่างชาติแล้วคุณมีการสื่อสารที่ผิดพลาดและไม่เข้าใจกันอย่างรุนแรงเลยนะทั้งคำพูดทัศนคติก็เป็นไปได้ความคิดไลฟ์สไตล์ได้นะเพราะว่าก้าวดาบขึ้นมาแต่ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับ เขาเนี่ยคนนี้นะคนมีคู่มีแฟนเนี่ยกองเนี้ยคือยังไม่จบหรอกนะ The Tower มัน reverse ก็คือยังไม่จบง่ายๆอืมแต่คุณต้องมาดูเรื่อยๆนะคะว่า energy ของคุณในเดือนต่อไปมกราปีหน้านะปี ปีหกหกเนี่ยเป็นยังไงนะมันมี Six of Swords Wheel of Fortune ก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่ามีอุปสรรคเรื่องการเดินทางที่จะมาหากัน ค่อนข้างเป็นรักระยะไกล long distance relationship ได้ นะกองนี้ก็สู้ๆนะคะยังไม่จบหรอกแต่อาจจะไม่ได้ช่วงนี้คุณอาจจะมีความ ขัดกัน เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมาเจอพบหน้ากันได้ทุกวี่ทุกวัน มันก็เพราะฉะนั้นมันทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะห่างและมีปัญหาเป็นเรื่องปกตินะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ก็ดูถ้าเขาใช้คู่เราเดี๋ยวเขาก็พยายามนะคะ ขี่เมฆมาหาเราเอง แต่คนไม่ใช่คู่กันอยู่ใกล้แค่ไหนก็ไม่ใช่คู่กันนะคะจำไว้นะ คนเป็นคู่กันอ่ะ ต่อให้คุณเขาอยู่นู่นอีกซีกโลกนึงอ่ะ แล้วคุณอยู่อีกซีกโลกนึงอ่ะ คนเป็นคู่กันก็คือเป็นคู่กัน อย่าไปซีเรียสนะคะ เชื่อเรื่องพรหมลิขิตถึงจะได้มาดู คนที่มาดูไพ่ทาโร่แล้วชอบ Pick a Card หรือ random อะไรก็แล้วแต่ หมอเชื่อว่าหนึ่งในนั้นคุณจะต้องเชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะ โอเคเนาะ มันต้องมี มันต้องมีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องคุณต้องเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ดลบันดาลชักพานำให้เราได้มาพบกัน <laughs> ก่อนนั้นอยู่กันแสนไกล <laughs> เก่าแล้ว เกิดทันกันบ้างป่ะคนที่ดูสมัยนี้นะคะพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาคู่กับเธอ อ่าปะ ร้องเพลงเยอะละเจ็บคอ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ อ่ากองที่สามมาดูกันการงาน การเงิน ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ พออัดเสร็จเราก็จะไปเก็บผ้าแล้วนะจ๊ะ อืม แต่นานแล้วนะคะ เรื่องที่เล่าเมื่อกี้นี่คือนานแล้วนะ อืม เป็นปีแล้วมั้งนะ เป็นปีแล้ว น่าจะปีที่แล้วนะคะ เขามาเป็นลูกค้าไง เป็นลูกค้าที่น่ารักนะคะ ประมาณสองสามครั้งอะ มาสองสามครั้งเอง อ่ะ เขาชักชวนเราบอกว่าทำไม เอ่อ เราไม่ซื้อบิ๊กไบค์มา มาขี่อะ เออ ดู ดูเขาชวน <laughs> เขาเห็นมอไซค์แบบตอกต่อยของเรา แล้วเขาก็บอกว่าทำไมยูไม่แบบยูไม่ซื้อบิ๊กไบค์มาขี่วะ เออ บ้านมีตังค์ซื้อบิ๊กไบค์กูคงไม่อยู่อย่างนี้หรอก <laughs> พูดให้ฮานะคะ เออ บางทีก็จะ บางทีเขาก็ไม่ดูเนาะ เออ บ้านยังเช่าข้าวยังซื้ออยู่เลย โอ้ บิ๊กไบค์นี่ไม่ได้ถูกนะคะ บิ๊กไบค์อะแพงนะ บอกให้ แล้วการจราจรในเมืองไทยมันไม่น่าขี่อะค่ะ นะ มันอันตราย ตายทีแบบขาดครึ่งท่อนอะไรเงี้ย เราก็ไม่ชอบนะ แล้วเราก็ไม่อยากให้คนที่รอบตัวหรือคนรักคนในครอบครัวลูกหลานอะไรไป ไป ไป ไปขี่เหมือนกันอะ มันอันตรายนะคะ ความคิดใครความคิดมันอะนะ คนชอบไปห้ามกันไม่ได้นะคะ ไลฟ์สไตล์ส่วนตัว เราอาจจะชอบอย่างเราเนี่ยชอบ enjoy eating ชอบหาอาหารที่มันของกินที่อร่อยอร่อยกิน บางคนก็ชอบท่องเที่ยวทั่วโลก ชอบไปดินแดนที่แบบว่าห่างไกลไม่เคยได้ไป เกิดมาชาตินึงต้องไปให้หมดอะไรเงี้ย หรือบางคนก็อาจจะชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบอยู่ชอบกางเต็นท์นอน ชอบไปแคมปิ้งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแต่ละคนไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน บางคนชอบเข้าห้องสมุด บางคนชอบแฟชั่น บางคนชอบเดินห้าง บางคนชอบดูหนังนะ เพราะฉะนั้นไม่เหมือนกัน บางคนชอบเลี้ยงสัตว์ บางคนชอบปลูกต้นไม้ บางคนชอบทำสวน บางคนชอบ การทำอาหารเงี้ยมันคือไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเหยียด อย่าไปเหยียดไลฟ์สไตล์ของใครนะ คืออย่าไปดูถูกเขา เขาจะชอบอะไร บางคนก็ชอบนอนนะ <laughs> นอนนี่คือไลฟ์สไตล์นะ <laughs> อย่างพี่ออมเนี่ยวันหยุดถ้าถามว่าเทศกาลอยากไปไหนอยากนอน แล้วก็อยากมีของกินอยู่ในตู้เย็นที่ของที่เราชอบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ อยากให้มีแบบนั้น แล้วเราคิดคิดว่าบ้านน่ะมันคือ safe zone แล้ว เพราะฉะนั้นนะเราอาจจะ introvert มากเกินไป หรือเราอาจจะเป็นพวก beta ก็ได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไป search ดูนะว่า beta คืออะไร เนาะ <laughs> อันนี้ก็จำเขามา